สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามมาต่อน้อแนวทางนะครับลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับซึ่งวันสองวันนี้ผมก็ไม่ได้ลงแนวทางให้เนาะนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะ นะครับ ก็รับชมแนวทางใหม่กันไปเลยนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้เลขเด่น ครับได้เลขสองกับเลขสาม วันนี้ผมเน้นให้ที่เลขสองนะครับใครชอบเลขสามจับที่เลขสามนะครับ หรือจะวินเอาเลยก็ได้เนาะหรือว่าจับทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็ไล่ไปเลยสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หกทวินนะครับ พอไล่สอง หกเสร็จก็ไล่สามนะครับสาม สี่ สาม ห้า สาม หก ไล่สามเสร็จก็สี่ ห้า สี่ หก ห้า หก นะครับ มันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปวินกันมันจะได้สิบชุดนะครับ ก็มาดูตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่สอง หก นะครับสอง หก สามตัวก็เก้า หก สอง เก้า สอง หกก็ได้นะครับ ครับต่อที่ลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดเลขเด่นผมให้ที่เจ็ดกับห้านะครับวันนี้เน้นในที่เลขเจ็ด ใครชอบที่เลขห้าก็จับที่เลขห้าเนาะนะครับจะเป็นห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ซึ่งเลขเจ็ดผมก็จับให้หมดแล้วนะครับก็จะเป็นเจ็ด สอง เจ็ด สามแล้วก็เจ็ด สี่นะครับ ส่วนสามตัวก็สาม เจ็ด ห้านะครับ ครับต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับวันนี้เลขเด่นได้เลขสามกับเลขเก้านะครับเน้นในที่เลขสาม ส่วนตัวประกบ สี่ สอง สี่ แปดนะครับสอง สี่ แปด ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็ จับไปที่สามแปดนะครับ จับไปที่สามแปด สอง แปด สามหรือสอง สาม แปดก็ได้นะครับสามตัว ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางเนาะนะครับ ใครชอบเลขเก้าก็จับที่เลขเก้านะครับดาวโจนส์จะเป็นเก้า สอง เก้า สี่ เก้า แปดนะครับ หรือว่าใครจะจับตัวไหนก็ได้ไม่ต้องจับสามแปดก็ได้นะครับส่วนเลขสามตัวท่านจะจับ สอง สาม สองหรือสอง สาม สี่ก็ได้นะครับหรือสอง เก้า แปดหรืออะไรก็ว่าไปนะครับก็เอายึด ติดหลักร้อยก็ได้นะครับสองครับถ้าท่านจะเพิ่มเติม แต่ผมแนะนำให้วินดีกว่าเนาะวินก็พยายามวิน สองตัวจะไปวินสามตัวนะครับบางทีโอกาสและสามตัวนี่ น้อยมากนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี ในวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ